สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่ามีนักเตะบางรายของสโมสรแมนยูรวมถึงอเลฮานโด garnacho ปีกดาวรุ่งเนี่ยกำลังใช้แนวทางการรอดูสถานการณ์ในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยความหวังว่าค่าตัวของพวกเขาเนี่ยอาจจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไปซึ่งสิ่งนี้นะครับก็จะทำให้แมนยูนั้นสูญเสียกำไรและอาจจะไม่ได้งบประมาณตามที่คาดหวังเอาไว้ซึ่งในรายของ garnacho นะครับแม้จะยังไม่มีการยืนยันเรื่องการย้ายทีมอย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้บางรายแล้วก็ทุกๆรายเลยเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าตัวนั้นเปิดโอกาสกว้างมากและก็พร้อมรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงท้ายของตลาดโดยหวังว่าแรงกดดันของแมนยูในการปล่อยตัวนักเตะหรือปรับโครงสร้างทีมจะทำให้การเจรจาค่าตัวมีความยืดหยุ่นมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีแนวโน้มเรื่องการย้ายทีมแต่ความปรารถนาหลักของ garnacho นะครับก็คืออยากจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาความหวังในการติดทีมชาติอาร์เจนตินาสำหรับฟุตบอลโลกในอนาคตที่กำลังจะมาถึงซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเจ้าตัวในเวลานี้แหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้วิเคราะห์เชิงหลักการนะครับว่าทำไมนักเตะแต่ละคนของแมนยูเนี่ยถึงรอช่วงท้ายฤดูกาลนะครับซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยเขาได้วิเคราะห์อยู่3ประเด็นหลักๆนะครับก็คือ1นะครับก็คือกลยุทธ์ในการซื้อขายนักเตะในช่วงท้ายตลาดนี่เป็นหนึ่งในกลไกที่มีอยู่ในตลาดนักเตะซึ่งนักเตะแล้วก็เอเย่นบางรายเนี่ยใช้วิธีนี้นะครับรอจนกว่าตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดเพื่อสร้างแรงต่อรองหรือกดดันให้สโมสรต้นสังกัดเนี่ยได้ปล่อยตัวพวกเขาออกไปให้อยู่ในราคาที่ถูกและก็ไปอยู่ตามที่ทางนักเตะนั้นต้องการย้ายไปสโมสรนั้นๆ2นะครับก็คือแรงจูงใจของนักเตะกับทีมชาติ garnacho เนี่ยไม่เพียงแค่มองถึงการย้ายทีมเพื่อพัฒนาเส้นทางอาชีพเท่านั้นนะแต่เขาเนี่ยยังพิจารณาถึงการมีชื่อในทีมชาติอาร์เจนตินาในบอลโลกซึ่งหมายความว่าเขาต้องมั่นใจว่าได้รับโอกาสลงเล่นมากเพียงพอไม่ว่าจะอยู่กับแมนยูหรือสโมสรใหม่ และ3นะครับก็คือความท้าทายของแมนยูในเชิงกลับกันนะครับทางแมนยูเองเนี่ยก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันในหลายด้านอาทิเช่น1นะครับต้องปรับสมดุลทางการเงินเช่นการปล่อยผู้เล่นที่ไม่ใช้งานเพื่อลดภาระค่าเหนื่อย2นะครับสร้างขุมกำลังใหม่ตามแนวทางของรูเบน อโมริมที่เขาต้องการ และ3นะครับก็คือต้องรักษาอำนาจการต่อรองในตลาดซื้อขายนักเตะไม่ให้ถูกบีบจากทั้งนักเตะและก็สโมสรรวมถึงเอเย่นซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนแมนยูจะโดนบีบหลายฝ่ายมากๆนะครับในการกดราคาแล้วก็โกงราคาเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ที่ตลาดซื้อขายนักเตะยังไม่ปิดตัวลงแน่นอนว่านักเตะบางรายเอเย่นบางรายรวมถึงสโมสรบางแห่งที่สนใจในตัวนักเตะนั้นๆก็กำลังพยายามเจรจากันอย่างลับๆแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นคุยกับนักเตะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคุยกับเอเย่นรวมถึงอาจจะมีการคุยดีลลับกับสโมสรต้นสังกัดอีกด้วยนะครับในส่วนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับจนกว่าตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้มันจะปิดตัวลงนั่นเองนะฮะฟังข่าวนี้แล้วก็หดหู่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็เหมือนจะล้าหลังเขามากไม่ว่าจะเป็นผลงานในสนามก็ล้าหลังผลงานในอำนาจการต่อรองซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ยังจะล้าหลังอีกรวมถึงผลงานในการวิเคราะห์เพื่อซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาเนี่ยก็ยังล้าหลังไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะฮะในตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาไปในทิศทางใดนะครับทางสโมสรแมนยูสโมสรที่ผมรักเนี่ยมันจะกลับคืนมาได้หรือเปล่าวะทุกคนละครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์นะเพื่อมาพูดคุยกันเลยในส่วนนี้เพราะว่าถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับแมนยูเละแน่ๆได้ลงไปเล่นลีกทูแน่ๆนะฮะอันนี้ก็ตามรายงานจากลอรี่เวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลนะครับที่ออกมารายงานว่า2ช่างภาพประจำทีมอย่างโนเอลไกลและก็คริสลีดนะครับได้รับการยกย่องจากสโมสรแมนยูเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีของการทำงานร่วมกับทีมโดยทั้งสองเนี่ยถือเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่มีบทบาทสำคัญในการบันทึกเรื่องราวความทรงจำและช่วงเวลาสำคัญของสโมสรตลอด 2 ทศวรรษในช่วงที่ผ่านมาโดย bruno เฟอร์นันเดสนะครับกัปตันทีมของแมนยูได้ร่วมแสดงความยินดีและขอบคุณทั้งคู่ด้วยตัวเองเพื่อแสดงการยอมรับถึงความทุ่มเทและความสำคัญของพวกเขาที่มีต่อสโมสรการเฉลิมฉลองเล็กๆนี้นะครับไม่เพียงแต่สะท้อนความผูกพันของบุคลากรที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมแต่มันตอกย้ำถึงวัฒนธรรมของสโมสรที่ให้ความเคารพและให้คุณค่ากับความภักดีของการอุทิศตนของทีมงานทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดก็ตามนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูภายใต้การบริหารของเซอร์จิม แรตคลิฟกำลังเดินหน้าผลักดันแผนการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่โดยมีเป้าหมายในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรให้เทียบเท่ามาตรฐานระดับโลกซึ่งล่าสุดนะครับมีการรายงานว่าตอนนี้ฝ่ายบริหารของสโมสรนะครับได้เข้าร่วมการประชุม Sport Investment Conference ที่นครนิวยอร์กเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อเสนอแนวคิดและหาช่องทางการระดมทุนจากนักลงทุนภาคเอกชน ซึ่งการประชุมดังกล่าวนี้นะครับได้จัดขึ้นที่ Rockefeller Plaza นะครับโดยมีตัวแทนจากธนาคารเพื่อการลงทุนชั้นนำของ Wall Street การลงทุนบำเหน็จบำนาญและนักลงทุนสหรัฐอเมริกาจำนวนมากมายเลยนะครับที่เข้ามาร่วมรับฟังการนำเสนอโปรเจกต์นี้ซึ่งท่านลอร์ดเซนบาสเตียนโคประธานคณะทำงานโครงการและก็โคเลตโรสประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรแมนยูได้ทำการนำเสนอครั้งนี้นะครับซึ่งทีมผู้บริหารของแมนยูนั้นได้เน้นย้ำถึงวิสัยทัศน์ในการก่อร่างสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ที่ไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่แข่งกีฬาเท่านั้นแต่จะเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อฟื้นฟูชุมชนโดยโครงการนี้นะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในโครงการฟื้นฟูเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาะอังกฤษโดยจุดประสงค์หลักของการเข้าร่วมเวทีครั้งนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็เพื่อเปิดโอกาสให้นักลงทุนระดับโลกเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการทำโครงการนี้ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อสโมสรและก็ประเทศ2นะครับหากประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยสนามกีฬาแห่งใหม่ของแมนยูเนี่ยจะไม่เป็นเพียงแค่รากฐานแห่งความสำเร็จของทีมในอนาคตนะแต่มันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคชุมชนในระดับนานาชาติกันไปเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟอีกแล้วนะฮะที่ออกมารายงานว่า กลุ่มทุนนีนอสนะครับได้เริ่มนำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้กับชุดฝึกซ้อมกีฬาของแมนยูโดยล่าสุดนะครับพวกเขาได้นำเสื้อวอร์มระบายความร้อนรุ่นใหม่จาก Adidas มาทดสอบใช้งานในช่วงปรีซีซั่นซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนักเตะและก็วางแผนไว้ว่าเสื้อรุ่นนี้นะครับจะถูกนำมาใช้จริงในการแข่งขันฟุตบอลโลกในช่วงฤดูร้อนปีหน้าและแน่นอนนะครับว่านักเตะแมนยูทุกคนเนี่ยจะสวมเสื้อวอร์มรุ่นนี้ทันทีหลังจากวอร์มอัพก่อนเกมและในช่วงพักครึ่งเวลาเพื่อรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องลงเล่นภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนจัดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางด้านชาลีโอเว่นแล้วก็เอ็ดแลงนะครับทีมงานฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาและฟิตเนสของสโมสรเนี่ยเป็นผู้สาธิตการใช้งานจริงพร้อมอธิบายคุณสมบัติของเสื้อให้กับนักเตะก่อนการฝึกซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของแมนยูในการนำเทคโนโลยีเพื่อช่วยสนับสนุนด้านกายภาพของนักเตะซึ่งอาจเป็นเครื่องมือสำคัญในการเตรียมความพร้อมของนักเตะสำหรับฤดูกาลใหม่และการแข่งขันระดับนานาชาติที่กำลังจะมาถึงนะจ๊ะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลนะครับได้ออกมารายงานว่าวิลคาวาโยเชฟทีมชุดใหญ่คนใหม่ของแมนยูได้สร้างความประทับใจให้กับนักเตะแมนยูนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนี้เมื่อเดือนที่แล้วแทนที่โอมาเมเซียนที่ย้ายออกไปในเดือนตุลาคมซึ่งทางด้านวิลคาวาโยนะครับเขายังคงรักษาเมนูยอดนิยมของสโมสรไว้อยู่อย่างเช่นพาสต้าเนี่ย นักเตะแมนยูหลายคนนะครับคุ้นชินกับการกินเมนูนี้มาหลายปีมากๆกับเชฟคนเก่าแต่ทว่าทางด้านเชฟคนใหม่เนี่ยเขาก็มีการใส่ลูกเล่นใหม่ๆเข้าไปนะครับเพื่อกระตุ้นความสนใจและพัฒนาการด้านโภชนาการของนักเตะหนึ่งในเมนูที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดนะครับก็คือข้าวพุดดิ้งวานิลาซึ่งเขาทำมาเสิร์ฟให้ทีมชุดใหญ่ในช่วงเกมกระชับมิตรที่แมนยูนั้นพบกับลีดยูไนเต็ดที่เมืองสต็อกโฮล์มและก็ได้รับเสียงการตอบรับอย่างอบอุ่นจากทีมชุดใหญ่ของนักเตะนะครับและยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับเชฟคนใหม่คนนี้เนี่ยก็ยังได้เสนอเมนูใหม่ๆให้กับนักเตะแมนยูหลายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มคาร์โบไฮเดรตการเพิ่มพลังงานการเพิ่มโปรตีนการเพิ่มสารอาหารจากผักสดซึ่งเมนูต่างๆเนี่ยก็เป็นเมนูพื้นฐานนั่นแหละแต่เพียงแค่แกเนี่ยได้นำเสนอ เขาเรียกว่าหน้าตาที่มันน่ากินมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะฮะสำหรับเชฟคนใหม่ของแมนยูเนี่ยเหมือนว่าแกจะใส่ใจรายละเอียดการกินของนักเตะมากๆเลยนะครับในส่วนนี้เนาะมันก็ไม่แปลกนะครับที่สโมสรไบรตันเนี่ยมันจะมีแต่นักเตะแบบฟิตๆแล้วก็ฝีเท้าดีนะไม่แปลกนะครับโภชนาการอาหารเขาก็ดีเหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้นะวิทยาศาสตร์การกีฬามันช่วยได้มากนะครับเรื่องกีฬานะทุกคนในจุดนี้เนี่ยเรามองข้ามไปไม่ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนะครับที่เหมือนเจ้าตัวจะออกมายืนยันว่าพร้อมรับนักเตะอย่าง garnacho แอนโทนีแล้วก็ sancho กลับสู่ทีมอีกครั้งหากพวกเขาไม่ได้รับข้อเสนอซื้อที่เหมาะสมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่กำลังจะปิดตัวลงทางด้านรูเบน อโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า <coughs> นักเตะแต่ละคนมีเหตุผลต่างกันบางคนต้องหาทีมใหม่เพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้นบางคนแสดงชัดเจนว่าต้องการความท้าทายใหม่ๆแต่ถ้าสุดท้ายแล้วพวกเขายังอยู่กับเราและพวกเขายังไม่ขายออกแน่นอนว่าพวกเขานั้นก็จะกลับมาร่วมทีมกับพวกเราเพราะพวกเขานั้นก็ยังเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดต่อไปตอนนี้ผมเข้าใจว่าหลายสโมสรอาจจะรอดีลช่วงท้ายตลาดที่จะปิดตัวลงแต่ก็อาจจะเจอเซอร์ไพรส์ก็ได้และผมก็พร้อมรับนักเตะกลับมาพวกเขาจะต้องเจอกับการแข่งขันภายในทีมหากอยากไปฟุตบอลโลกในปีหน้าพวกเขาต้องได้ลงเล่นสม่ำเสมอและต้องทำผลงานได้ดีภายในการทำทีมของผม ผมยินดีที่จะมีตัวเลือกมากขึ้นเพราะนั่นหมายถึงการแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งที่สูงขึ้นและจะมีความเข้มข้นมากขึ้นในการทำทีมของผมในการสร้างทีมของผมอโมริมกล่าวนะฮะเอาแล้วไงฮะทุกคนมันขายไม่ออกอะทำไงดีฮะถ้าเกิดว่าจะรอช่วงท้ายตลาดเนี่ยแมนยูก็ไม่อยากขายนะเพราะมันจะขาดทุนแล้วก็ไม่มีเงินที่จะไปเสริมทัพให้อโมริมอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนที่อาโมริมพูดนี่แหละถ้าขายไม่ออกก็เก็บแม่งใช้งานอยู่นี่แหละงั้นก็มาปรับทัศนคติใหม่ที่หลังแล้วกันตอนแรกเกลียดกูเนี่ยพอทำงานร่วมกันไปสักพักมีผลงานดีสักพักก็น่าจะชอบกูขึ้นมาก็ดีก็ได้บ้างนะประมาณนี้นะผมว่าอาโมริมแกคงคิดแบบนี้นะฮะเพราะว่าแกก็เป็นคนแมนๆนะฮะอาโมริมแกเป็นคนตรงๆแข็งๆเลยแหละแกมัน ไม่ค่อยคดไม่ค่อยงอเท่าไหร่นะก็มารอดูกันนะครับในช่วงซัมเมอร์นักเตะทั้ง 3-4 คนที่ยังไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Official จากสโมสรแมนยูนะครับที่ได้ออกมาสรุปเนื้อหาบรรยากาศและแนวคิดของรูเบน อโมริมก่อนเกมกระชับมิตรที่จะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งทางอโมริมนะครับเขามี คำพูดนะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์แนวคิดแบบนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าตอนนี้ความคืบหน้าเรื่องการเสริมทัพเนี่ยทางอโมริมนั้นยืนยันว่าเขารู้สึกพอใจอย่างยิ่งกับนักเตะชุดใหม่ที่เข้ามาโดยเฉพาะคุณย่าที่เขาชื่นชมว่ามีความสามารถรอบด้านและช่วยให้แผนการเล่นเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นที่สำคัญก็คือนักเตะเหล่านี้เนี่ยตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมทั้งที่มีข้อเสนอมากมายจากสโมสรอื่นที่ได้ไปเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกซึ่งสิ่งนี้แหละมันสะท้อนถึงศรัทธาที่พวกเขามีต่อโปรเจกต์ของยูไนเต็ดภายใต้การสร้างทีมของรูเบน อโมริมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลือกแดนหน้าแล้วก็บทบาทของ bruno อาโมริมเนี่ยเขาแสดงความมั่นใจในตัวเลือกตำแหน่งกองหน้าที่มีอยู่ซึ่งทั้งเอมโบโมนะครับที่เซ็นเข้ามาใหม่มาซุดคุนย่าเซ็นเข้ามาใหม่โจชัวเซิร์กซีราสุฮลุนโดยอโมริมระบุว่าทุกคนเนี่ยสามารถ rotation ได้อย่างลงตัวในขณะที่ bruno เฟรนเดสนะครับจะยังคงเป็นแกนหลักในบทบาทหมายเลข10แม้จะสามารถ drop ต่ำลงมาเล่นเป็น playmaker ได้แต่การขยับออกจากพื้นที่ที่สูงเนี่ยทำให้ทีมเสียโอกาสสร้างเกมรุกซึ่งอาโมริมนะครับเขาเน้นชัดๆเลยว่าเขาชอบ bruno มากๆเพราะว่า bruno เนี่ยสามารถเชื่อมเกมกับแนวรุกที่มีความเร็วแล้วก็ความหลากหลายอย่างเอมบูโมฮอยลุนแล้วก็คุนย่า แล้วก็ในจุดยืนเรื่องนักเตะเก่าแล้วก็ความพร้อมของทีมนะครับอาโมริมเขาบอกว่าสโมสรเนี่ยมีท่าทีชัดเจนต่อผู้เล่นที่อาจจะย้ายเข้ามาสู่ทีมหากไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมเนี่ยนักเตะเหล่านั้นนะครับก็ยังคงอยู่ในแผนงานและก็มีการแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของทีมต่อไปเป็นเรื่องปกติซึ่งมันจะเป็นผลดีต่ออาโมริมด้วยซ้ำนะครับเพราะเขาจะมีตัวเลือกที่มากมายมากขึ้นแล้วก็ในประเด็นของลุคชอเนี่ยเขาเน้นย้ำว่านี่คือนักเตะระดับโลกนะลุคชอเนี่ยมีประสบการณ์มากมายและก็ทักษะครบถ้วนแต่ต้องพร้อมรับมือกับคู่แข่งภายในทีมด้วยนะครับลุคชอเขาบอกอย่างนี้นะฮะสำหรับอาโมริมแล้วก็ในส่วนบรรยากาศภายในทีมนะครับอโมริมเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสามัคคีในทีมโดยกล่าวว่าแม้ในวันที่ทีมเล่นไม่ดีการสนับสนุนซึ่งกันและกันจะเป็นกุญแจสำคัญในการเก็บชัยชนะในรอบต่อไปซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาอยากให้ลูกทีมเขานะครับสามัคคีกันไว้มากๆแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาชุดเยาวชนนะครับอย่างคอบบี้มิโน อโมริมเนี่ยเขาแสดงความเชื่อมั่นในพรสวรรค์ของไมนูมากและก็ดูเหมือนว่าทางด้านรูเบน อโมริมนะครับก็จะมีแผนสำรองแผนใหญ่สำหรับดาวรุ่งรายนี้ไว้แล้วแต่การพัฒนาเรื่องจังหวะและก็ความเข้มข้นเนี่ยยังเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องและก็ต้องพร้อมลงเล่นทุกเกมหากจำเป็นนะครับในกรณีของไมนูซึ่งนี่นะครับก็เป็นสรุปนะครับจากอโมริมคร่าวๆนะที่ได้ออกมาบรรยายก่อนเกมอุ่นเครื่องนะครับที่เป็นพบนัดกระชับมิตรนะที่แมนยูจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงตรงนะครับไม่รู้ว่าจะออกมาในหน้าไหนนะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวีเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันของแมนยูได้รับการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่เลยโดยงบประมาณสูงถึง50ล้านปอนด์เพื่อยกระดับคุณภาพสถานที่ให้สอดคล้องรับกับมาตรฐานระดับโลกโดยมีการวางแผนปรับปรุงและดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาโดยโครงการปรับปรุงศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันดังกล่าวเนี่ยได้ดำเนินการเสร็จสิ้นก่อนกำหนดแถมยังมีกำหนดการเปิดทำการอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 สิงหานี้ซึ่งนับเป็นข่าวดีสำหรับทีมงานของสโมสรและแฟนบอลเนื่องจากศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันแห่งนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนานักเตะและการเตรียมความพร้อมตลอดฤดูกาลที่จะกำลังมาถึงโดยวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการนี้นะครับจะมีขึ้นก่อนเปิดฤดูกาลใหม่เพียง 11 วันโดยแมตช์เปิดสนามในบ้านของแมนยูเนี่ยที่จะพบกับอาร์เซนอลถือเป็นคู่แข่งสำคัญในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 การลงทุนในศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันครั้งนี้นะครับไม่เพียงเป็นการอัปเกรดสภาพแวดล้อมของการซ้อมของทีมชุดใหญ่เท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการวางรากฐานระยะยาวตั้งแต่ทีมเยาวชนไปถึงทีมชุดใหญ่ภายใต้การบริหารของกลุ่มทุนนินอสและผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมการปรับปรุงครั้งนี้นะครับนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพลิกโฉมของแมนยูให้กลับมาท้าชิงความสำเร็จทั้งในสนามและนอกสนามอีกครั้งซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าในตอนนี้นะครับกลุ่มทุนนินอสเนี่ยกำลังค่อยพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปของสโมสรแมนยูอยู่และจะพยายามปรับปรุงรีโนเวทไปตามลำดับที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ